กาญจนบุรี อดีต ส.ส.แมน เป็นประธานเปิดป้ายศาลาเอนกประสงค์หลังใหม่ แทนหลังเก่าที่ชำรุดทรุดโทรมมายาวนาน ผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่วัดห้วยนาคราช ตำบลทุ่งทอง อำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี นายฉัตรพันธ์ เดชกิจสุนทร อดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต 2 เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พร้อมด้วยนายกอบกิจ สบายยิ่ง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งทอง นายอิศญพงศ์ เข็มทอง นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลท่าม่วง จ่าสิบเอกศักดา คุณสมพร ทองสัมฤทธิ์ ร้านแทนคุณไก่สด คุณสมเกียรติ คุณวนิดา วัชระชัชวาล ร้านหน่ำเส้งล้ง ท่าม่วง พี่น้องชาวตำบลทุ่งทองและใกล้เคียงเข้าร่วมงาน โดยมีพระครูวิบูลย์จิตตารักษ์ เจ้าคณะตำบลรางสาลี่ เจ้าอาวาสวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยพระอธิการสมศักดิ์ พุทธธัมโม เจ้าอาวาสวัดห้วยนาคราช เนื่องด้วยวัดห้วยนาคราชมีศาลาธรรมสังเวชหลังเดิมที่สร้างเป็นอาคารด้วยไม้ และผ่านการใช้งานล่วงเลยมาเป็นระยะเวลายาวนาน รวมถึงมีพื้นที่คับแคบและเกิดการชำรุดทรุดโทรมจนไม่สะดวกสำหรับการใช้งานประกอบพิธีต่างๆ ของทางวัดและญาติโยม จึงเห็นควรให้มีการก่อสร้างศาลาหลังใหม่ทดแทนหลังเดิม โดยมีจ่าสิบเอกศักดาทองสัมฤทธิ์ ร้านแทนคุณไก่สด เข้าปรึกษาต่อพระอธิการสมศักดิ์ เจ้าอาวาสวัดห้วยนาคราช มีความประสงค์เพื่อขอดำเนินการก่อสร้างศาลาธรรมสังเวชหลังใหม่ โดยเริ่มจัดหาผ้าป่าสามัคคีครั้งแรก เมื่อวันที่ 13 เมษายน 2566 ได้จำนวน 588,476 บาท และมีพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาร่วมบริจาคสมทบทุน จึงเริ่มดำเนินการก่อสร้างศาลาหลังใหม่ในวันศุกร์ที่ 8 กันยายน 2566 และนิมนต์พระครูวิบูลย์จิตตารักษ์ เจ้าคณะตำบลรางสาลี่ เจ้าอาวาสวัดศรีโลหะราษฎร์บำรุง ประกอบพิธีขึ้นดินเป็นปฐมฤกษ์ วางผังศาลาเป็นเสาปูน เจาะเสาเข็มขนาด 14 ต้น โครงหลังคาเหล็กมุงด้วยแผ่นเมทัลชีทขนาดกว้าง 13.5 เซนติเมตร ยาว 21 เมตร โดยสร้างเสร็จเมื่อวันศุกร์ที่ 18 กรกฎาคม 2568 ซึ่งใช้งบในการก่อสร้างเป็นจำนวนเงินทั้งสิ้น 3,154,933 บาท ภายในงานพิธีเปิดศาลาเอนกประสงค์มีการรำถวายจากมหาวิทยาลัยนาฏศิลป์จังหวัดเพชรบุรี และยังมีซุ้มอาหาร ร้านกาแฟ และอื่นๆ จากผู้ใจบุญนำมาร่วมทำบุญในครั้งนี้ หลังจากเสร็จพิธีเปิดป้ายผู้ใจบุญได้ร่วมกันถวายผ้าป่าสามัคคี รวมเป็นเงิน 30,980 บาท เป็นอันเสร็จพิธีมหากุศลครั้งใหญ่ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการไหลวาริน รายงาน